สวัสดีครับ พบกับผมเจมส์ณัฐกุลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามารับชม ที่ดินนะครับ แปลงสวยนะครับ ติดถนนคอนกรีต เป็นที่ไร่และที่นานะครับ คือแปลงนี้เลยนะครับ ที่มีเสาปักอยู่นะครับผม ด้านหน้าของเขานะครับ จะติดทาง สาธารณประโยชน์เป็นถนนคอนกรีตนะครับ ส่วนถนน เส้นนี้นะครับคือด้านข้างของที่ดินนะครับ เป็นถนนดินนะครับ ถนนเส้นนี้ก็เป็นสาธารณประโยชน์เช่นเดียวกันนะครับ ถนนเส้นนี้จะมีขนาดความยาวนะครับ ตามแนวของที่ดินไปเลยนะครับผม จะมีขนาดความยาว ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ เมตรเลยนะครับ ด้านข้างของที่ดินนะครับ ก็ จะติดทางสาธารณะยาวตามแนวที่เลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ จะมีขนาดเนื้อที่ทั้งหมดนะครับ สิบสอง ไร่นะครับ เป็นที่นา และเป็นที่ไร่นะครับ ผสมกันนะครับผม ดินดีมากๆเลยนะครับผม ด้านท้ายของที่ดินนะครับ จะมีบ่อหนึ่งลูกนะครับ มีขนาด เนื้อที่ประมาณ สองถึงสาม งานนะครับผม เจ้าของที่ดินนะครับ ได้ขุดไว้นะครับ บ่อหนึ่งลูกนะครับ และที่ดินนะครับยังอยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำ หนองไผ่ล้อมอีกด้วยนะครับผม ลมพัดเย็น สบายตลอดทั้งวันเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ดินนะครับขนาด สิบสอง ไร่นะครับ เจ้าของที่ดินได้ร้องขายในราคา ไร่ละ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รวมค่าโอนและค่าใช้จ่ายต่างๆในวันโอนนะครับผม ที่ดินก็จะเหมาะแก่การทำเกษตรนะครับ ปลูกสร้างบ้านสวนนะครับผม ไฟฟ้านะครับยังไม่ถึงนะครับ ห่างประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย เมตรนะครับ สามารถใช้ ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ทดแทนได้นะครับผม ที่ดินนะครับจะอยู่ห่างจากถนนหลักหมายเลข สองศูนย์หกแปด นะครับ เพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับ และอยู่ห่างจาก ถนนวงแหวน หมายเลข สองเก้าศูนย์ นะครับผม เพียง เก้า กิโลเมตรนะครับ และห่างจากเมืองนครราชสีมานะครับ สามสิบ กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานครนะครับ สองร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรนะครับ ด้านหน้าของที่ดินนะครับ จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับ มีขนาดความกว้างนะครับ ยี่สิบสาม เมตรนะครับ ทิศตะวันออกนะครับ มีขนาดความกว้างนะครับ หนึ่งร้อยเก้า เมตรนะครับ ทิศเหนือนะครับผม ทิศเหนือนะครับ จะติดถนนสาธารณประโยชน์เช่นเดียวกันนะครับ มีขนาดความยาวนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เมตรนะครับ และที่ดินก็จะยาวตามทางสาธารณประโยชน์ไปเลยนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ เมตรนะครับ ทิศใต้นะครับ จะมีขนาดความยาวนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมตรนะครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหานะครับ ที่ดินนะครับ ไว้ทำเกษตร ทำโคกไร่หนองนานะครับ ไว้สร้างบ้านสวนนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เหมาะมากเลยนะครับ และยังอยู่ไม่ไกลจากเมืองนครราชสีมาอีกนะครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับ อยากจะนัดชมที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า สอง สี่ สอง หก นะครับ หรือแอดไลน์ ไอ ดี นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า สอง สี่ สอง หก นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ กับผมและทีมงานนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ